จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มันอยู่ในภาคอีสานใช่ไหมของประเทศไทยอยู่ตรงไหนนี่นี่ภาพนี้
ทั้งประเทศไทย
ทั้งประเทศไทยนะครับนี่ เอาเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน
ครับ
ตรงนี้ทุ่งกุลา ละร้อย
สีสีเทาๆใช่ไหมครับทุ่งกุลา
อ่าเนี่ยทุ่งกุลาที่เรา
โอเค
ยืดออกมาขยายออกมาทุ่งกุลามันจะได้อย่างนี้
โอ้ใหญ่
ทุ่งกุลาเนี่ยมันคุมหลายจังหวัดประมาณห้าจังหวัด
อืม
ร้อยเอ็ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางพอดี เนี่ยร้อยเอ็ดอยู่ตรงนี้
ครับ
ทุ่งกุลาเนี่ยอยู่ทางอีสานใต้ ระหว่างแม่น้ำมูลกับแม่น้ำชี
อืม
ร้อยเอ็ดเนี่ยเกือบจะเป็นประธานของทุ่งกุลา ก็ว่าได้คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
อืม
อ่าไอ้นี่ ลำพระพลาลำพระพลาเป็นลำน้ำผ่ากลางทุ่งกุลา ลำพระพลา แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็น อ่า แม่น้ำมูลลำน้ำมูลเนี่ย
ครับ
มันจะไหลไปลงแม่น้ำโขง ส่วนข้างบนทุ่งกุลามันจะเป็นแม่น้ำชี ร้อยเอ็ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางๆส่วนที่เป็นทุ่งกุลา เนี่ยภาคอีสานทั้งหมด บริเวณภาคอีสานมันจะเป็นลักษณะเกือบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยร้อยเอ็ดจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเกือบกึ่งกลาง เราจะพบว่า ไอ้นครราชราชสีมาอยู่ตรงเนี้ย ถ้าปราสาทพิมายเนี่ยอยู่ในเขตนครราชสีมาข้างข้างบนเนี่ยอยู่บริเวณตรงเนี้ย ร้อยเอ็ดจะอยู่ข้างบนทุ่งกุลาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางร้อยเอ็ดเนี่ยจะอยู่เหนือทุ่งกุลาพิมายเนี่ยจะอยู่ใต้ทุ่งกุลา
อืม
ทั้งพิมายและร้อยเอ็ดเนี่ยใช้ทรัพยากรทุ่งกุลาเหมือนกัน ถ้าอธิบายอีกแง่หนึ่ง พิมายเนี่ยอยู่ทางใต้ทุ่งกุลา
อืม
เป็นศูนย์กลางของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระที่ไปสร้างปราสาทนครวัดนครธม คือต้นตระกูลของเขาอยู่ที่พิมายอยู่ที่ลำน้ำมูล
ครับ
ต้นตระกูลกษัตริย์ที่ไปสร้างนครวัดนครธม แต่ถ้ามาทางอุบลยโสธรเนี่ย เป็นต้นตระกูลของกษัตริย์เขมรอีกวงหนึ่งชื่อวงจิตเสนะมเหนทรวรมัน
ใช่ใช่
ที่ไปสร้างวงกษัตริย์เขมรอีสานวรมัน
ครับ
เพราะฉะนั้นพูดไปแล้วต้นตระกูลกษัตริย์เขมรเนี่ยอยู่ในเขตลุ่มแม่น้ำมูลบริเวณประเทศไทย แต่ประวัติศาสตร์ไทยเราไม่พูดเรื่องนี้
ครับ
เมื่อเองเองสังเกตไหมว่าไอ้ไอ้ทัวร์ชอบมาลงเขาว่าเป็นเขมรนะเชียร์เขมรใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
เออบอกไปช่วยไปบอกเขาด้วยแล้วกัน
<laughs>
โอเคเอาตรงนี้ก่อนว่า ร้อยเอ็ดเนี่ยมันเริ่มต้นแล้วกับชุมชนเริ่มแรกสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะ
อืม
พื้นที่บริเวณร้อยเอ็ดนะพบขุดพบของก่อนประวัติศาสตร์เยอะแยะ
อืม
นะฮะ โดยเฉพาะตาน้ำตาน้ำซึ่งเรามีคลิปที่
ใช่
วัดบึงพระลานชัยแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นวัดบึงพระลานชัย อยู่ติดกับบึงพระลานชัยบึงพระลานชัยอยู่นี่ขวามือของผมนี่ครับ บึงพระลานชัย ไอ้ตรงนี้วัด บึงพระลานชัยใช่ไหมฮะ ที่วัดบึงพระลานชัยมีเรื่องสำคัญก็คือบริเวณนี้ สระน้ำ สระน้ำในทางวัดเขาเรียกกันว่าวัดอาสะชัยมงคล สระชัยมงคลเนี่ย มีหอไตร อยู่กลางน้ำ แต่หอไตรนี่ไม่ใช่หอไตรทั่วๆไป เพราะสร้างคร่อมตาน้ำ ตาน้ำของอะไรตาน้ำของสระน้ำ ตาน้ำของสระน้ำแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรมันสำคัญยังไง เพราะมันเป็นแหล่งกำเนิดน้ำให้บึงพระลานชัย นอกจากสระชัยมงคลนี่แล้วความจริงมันมีสระอื่นๆอีกเช่นสระแก้วสระทอง ตามวัดรอบๆบึงพระลานชัยเนี่ยซึ่ง ผมไม่ใช่คนพื้นที่นี้ก็เลยไม่รู้ว่าวัดไหนมันมีสระน้ำยังไงบ้าง แต่โดยปกติแล้วถ้าหากแถวภาคกลางนะฮะ ยิ่งวัดโบราณยิ่งศาสนสถานโบราณแม้กระทั่งเทวสถานเนี่ย มันจะมีบ่อน้ำอยู่ลูกหนึ่งกรุกลมๆอยู่ในวัดนั่นแหละ แล้วไม่มีใครอธิบายได้ว่าบ่อน้ำนี่มันบ่อทำไปทำไม โอเคเขาก็รู้กันแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขารู้แต่ชาวชาวเมืองนักวิชาการเนี่ยไม่รู้เรื่องต่างหาก มันคือตาน้ำ ไอ้หนองน้ำที่มันเกิดได้มันมันไม่มีตาน้ำมันเอาน้ำมาจากไหนอะ ไอ้หนองนี่มันเกิดธรรมชาตินะครับบึงพระลานชัยก็เดิมทีมันเป็นบึงอ่ะมันเป็นหนองเป็นบึง และไอ้ตาน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งหนองทั้งในบึงนั่นมันก็มีตาน้ำอยู่ด้วย และมันก็มีตาน้ำทั่วๆไปรอบๆเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างแต่รู้แต่ว่านี่วัดสะชัยไอ้วัดบ่อบึงพระลานชัยเนี่ยมีมีตาน้ำและทางวัดเขารักษาไว้ให้ความสำคัญไอ้นี่คือหลักฐานประวัติศาสตร์โบราณคดีที่ดีที่สุดของการกำเนิดชุมชน ก่อนที่จะเป็นเมืองนะมึงต้องมีบ้านก่อนใช่ไหม บ้านเนี่ยคำว่าบ้านเนี่ยหมายถึง village ไม่ใช่บ้านเป็นหลังๆเหมือน house หรือ home เรา house home โบราณเขาเรียกเรือนเฮือนน่ะ แต่ถ้าบ้านปั๊บเนี่ยมันหมายถึง village มันหมายถึงหมู่บ้าน มึงจะมีชุมชนหมู่บ้านอ่ะมึงต้องมีน้ำไม่มีน้ำแดกมึงเอ้ยตายห่าหมดแล้วมึง เพราะนั้นวิตาน้ำเป็นเรื่องสำคัญมาก สำหรับการหาแหล่งน้ำและมันจะทำให้เกิดชุมชนและมันจะทำให้เกิดเมือง ถ้าตาน้ำนั้นมีมากมันเกิดเป็นบึง และไอ้นี่แหละไอ้ตาน้ำนี่แหละที่มันทำให้เกิดเป็นบึงเป็นหนองนี่แหละ มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดชื่อสยาม มันเกี่ยวข้องอะไรทั้งหมดนี่คำอธิบายของจิตรภูมิศักดิ์อยู่ในหนังสือความเป็นมาคำสยาม ไอ้ตาน้ำนี่แหละ ภาษาลาวเขาเรียกซัมอ่ะ ซัมอ่ะ ซัมโน่นซัมเนี่ยซัมกกโดนซัมกก แหกอะไรต่างๆนานาแถวภูกระดึงอ่ะ หรือซัมเหนือซัมใต้ในลาวอ่ะ สัมปทวนสัมปทวนเนี่ยอะไรพวกนี้ทางภาคกลางก็มี เพราะฉะนั้นคำว่าซัมเนี่ยมันหมายถึงแหล่งที่มีตาน้ำและแหล่งที่มีหนองน้ำชุ่มชื้นดินโคลนอ่ะ ดินดำน้ำชุ่มอ่ะเขาเรียกซัมอ่ะสมัยโบราณ และไอ้คำว่าซัมนี่แหละมันจะพัฒนามาเป็นคำว่าสยาม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาจากบาลีสันสกฤตมันมาจากคำพื้นเมืองนี่ในความเห็นในการตรวจสอบทางนิรุกติศาสตร์ของจิตรภูมิศักดิ์ซึ่งผมเชื่อเชื่ออย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตาน้ำสำคัญเพราะมันสอดคล้องกับเรื่องการตั้งบ้านแปลงเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองก่อบ้านสร้างเมืองเหมือนกันหมดนะครับ มันเป็นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เพราะบริเวณร้อยเอ็ดนี่ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์มนุษย์ประวัติศาสตร์ชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ไอ้นี่แหละตัวตั้ง ไอ้นี่แหละมันทำให้เกิดเมือง ยุคแรก ไอ้ตาน้ำเนี่ยมันก่อนประวัติศาสตร์ และตอนหลังเนี่ย ชุมชนหมู่บ้านมันถึงมาตั้ง พอชุมชนหมู่บ้านมาตั้งมีเส้นทางคมนาคมการค้ามันก็เกิดเป็นเมืองทวารวดีรุ่นแรกที่วัดเหนือนั่นแหละ ต่อมายุคเริ่มได้แล้วยุค เริ่มมีชุมชนคูน้ำคันดิน รูปวงกลมรีก่อนไอ้นี่ผังเมืองร้อยเอ็ดนะครับผังเมืองร้อยเอ็ด เราจะพบว่ามันมีสองเมืองซ้อนกันอยู่ ไอ้เมืองรูปวงรีอันเนี้ยเป็นเมืองสมัยทวารวดีประมาณพศหนึ่งพัน
อ๋อ ครับ
ไอ้รูป ข้างสี่เหลี่ยมมุมมนเนี่ยเป็นรูปสมัยเป็นเมืองสมัย พันห้าร้อยประมาณพันห้าร้อยลงมานะฮะหลังพศพันห้าร้อยเป็นเมืองรุ่นหลังนะฮะมันสองเมืองแต่มันซ้อนกันอยู่ เราจะพบว่า ดั้งเดิมเริ่มแรกบริเวณ ที่เราเรียกว่าวัดเหนือ
วัดเหนือ อืม
บริเวณที่เราเรียกว่าเหนือเป็นโนนสูง วัดเหนือวัดกลางมิ่งเมืองอะไรแบบเนี้ยจะมีเสมาหินสมัยทวารวดี และมีระฆังหินอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็มีที่ที่ร้อยเอ็ดนี่นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นของทวาทวารวดีทั้งสิ้นที่พบอันนี้ นะฮะบริเวณเนี้ย
ครับ
บริเวณรูปวงรี แต่ทีนี้คนส่วนใหญ่ จะไม่รู้ว่ามันมีเมืองซ้อนเมืองอยู่ด้วยกัน หลักฐานอันนี้มันไม่ใช่เพิ่งค้นพบพบมาตั้งนานแล้วนะครับ กรมศิลป์เขาก็พบแต่ว่า
ไอ้ ครับ
มันไม่มีใครมาอธิบายมาบอกให้รู้แค่นั้นเอง ตอนนี้เราอยู่วัดเหนือ วัดเหนือของ จังหวัดร้อยเอ็ด คำว่าเหนือคำว่าวัดเหนือก็อยู่ทางทิศเหนือของตัวเมือง แต่เป็นบริเวณสำคัญเพราะว่ามันอยู่บริเวณ เนินสูงที่สุด จะเรียกว่าเนินหรือโนนก็ได้ มันความหมายเดียวกัน มันสูงที่สุดของเมือง และมันมีหลักฐานว่าเป็นวัดเก่า เก่ามาก มันคงไม่เก่าที่สุดหรอก เพราะว่าหาไม่ได้ว่าเก่าที่สุดอยู่ตรงไหนแต่ว่าเก่ามาก เป็นพันปีมาแล้ว เกือบพันห้าร้อยปีเกือบนะครับ หลักฐานที่สำคัญที่สุดขณะนี้นะฮะ ตรงนี้ เสมาหิน เสมาหิน สูง ถ้าหากว่าของเดิมแท้ๆเนี่ยมันน่าจะสูงกว่านี้นะครับนี่มันก็กร่อนไปหน่อย แล้วมันอาจจะมีวงโค้งขึ้นไปอีก แล้วมีภาพจำหลัก ภาพจำหลักตรงกลางตรงแกน แกนของเสมาหิน ผู้ที่ค้นพบศึกษาวิจัยเรื่องนี้คนแรกคืออาจารย์ศรีศักดิ์วลิโพดม หลายสิบปีมาแล้ว ตั้งแต่ผมยังเป็นนักศึกษา โบราณคดี ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ เกือบหกสิบปีห้าสิบกว่าปีอ่ะ ไอ้ตรงแกนนี่แหละ แกนเสมาหินเนี่ยนี่สมัยเสมาหินเนี่ยสมัยทวารวดี พัฒนามาจาก หินตั้ง หินตั้งสมัยก่อนประวัติศาสตร์อย่างน้อย สามพัน ปีมาแล้ว จากหินตั้งเนี่ยเมื่อรับพระพุทธศาสนาก็เป็นเสมาหิน หินตั้งเนี่ยใช้ปัก รอบบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่น หลุมฝังศพ ไอ้นี่เสมาหิน เสมาหิน มีแกนกลางเนี่ยสลักเป็นรูปคล้ายสถูป และนี่แหละต้นตอสถูปบัวเหลี่ยม แบบพระธาตุพนมอ่ะ แล้วถ้าว่ากันไปถ้าลากกันไปอีกนะ ถ้าไม่มีอคตินะ ต้นตอเจดีย์ ทรงพุ่มเขาบินของสุโขทัย อย่ามีอคตินะ ใจเย็นๆไอ้ตรงนี้เสมาหินทำด้วยหินทราย ขนาดใหญ่มาก และไม่ใช่มีใบเดียวมีเป็นสิบ แตกพังกองไว้อีกมีอีกแยะ ยังไม่ใช่คติปักสี่มุมหรือแปดมุมแปดทิศยังไม่ใช่ปักเรียงหมดไปดูตัวอย่างได้ที่กาฬสินธุ์เรียงรอบวัดก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปกำหนดว่ามันจะต้องปักเท่าไหร่ไอ้นี่สมัยหลัง ช่างหัวมันเถอะ <coughs> เจดีย์ข้างหลัง เราพบว่าเป็นเจดีย์ทรงบัวเหลี่ยมแบบล้านช้าง ประมาณไม่เกินประมาณสักพศสองพัน แต่ข้างใน ครอบข้างในเนี่ยเป็นเจดีย์แบบทวารวดี และดูขนาดอิฐ ขนาดอิฐไม่ใช่ขนาดอิฐสมัยล้านช้างเป็นขนาดอิฐสมัยทวารวดีคืออิฐเดิม แล้วเอามาก่อใหม่ให้มันเป็นรูปล้านช้าง ไอ้นี่ตามที่เขาพูดมาตามที่เขาบอกมาผมไม่ได้รู้เอง เพราะฉะนั้นขนาดอิฐก็รู้ว่ามันไม่ใช่อิฐธรรมดาหรอก เพราะขนาดมันใหญ่ใหญ่กว่าปกตินะครับ เสมาหินโดยรอบเนี่ยมีอีกมาก ข้างหลังนี่ก็มีมาข้างหลังผมไปนี่มีอีกมากหลังโบสถ์นี่ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสรุปแล้วว่าตรงเนี้ยตรงวัดเหนือเนี่ยบริเวณเนี้ย เป็นแหล่งเก่าที่สุด และมีคูน้ำคันดินล้อมรอบเป็นวงรีสมัยทวารวดีเป็นบริเวณที่เก่าที่สุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้วไม่เป็นไรตัวเลขนี้ต่อรองได้ มันมีคูน้ำเหลือร่องรอยเดิมอยู่นี่ดูนี่สีสีสีน้ำเงินเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า
ไอ้วงเนี่ยมาวงขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าไอ้เดิมเนี่ยมันอยู่ขอบเขตเนี่ย
แนวคือแบบนี้อ๋อ
เนี่ยร่องรอยเดิมมันมีอยู่เนี่ย
ครับ
และและไอ้ภาพถ่ายทางอากาศก็มีร่องรอยอยู่อย่างเงี้ยเห็นชัดๆเนี่ย
อ๋อโอเค
มันเห็นชัดอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับซึ่งไอ้ภายในวงรีเราก็จะเจอหลักฐานอย่างที่คุณสุจิตบอกอ่า
ใช่ใช่แล้วนี่ตรงกลางเนี่ยคือบึงพระลานชัยตรงกลางบึงพระลานชัย และเมืองรูปสี่เหลี่ยมมุมมนเนี่ยมาสร้างทีหลัง
เวลาต่อมาอ่า
ประมาณพศพันห้าร้อยลงมาทั้งสิ้นนะฮะไอ้รูปวงวงรีเนี่ยไม่รู้ชื่ออะไรนะสมัยทวารดีก็ไม่รู้ชื่ออะไร
อ่า
ไอ้เมืองที่สี่เหลี่ยมคางหมูไอ้มุมมนเนี่ยก็ไม่รู้ชื่ออะไรนะ
แต่ไม่ได้เรียกร้อยเอ็ด
ไม่ได้เรียกร้อยเอ็ดนะ
อ่า
ไม่มีหลักฐานนะไม่มีจารึกนะไม่มีชื่อทั้งสิ้นนะทั้งหมดไม่รู้ชื่อ
อ่า
ชื่อร้อยเอ็ดเนี่ยจะมาทีหลังอีกคูน้ำคันดินเนี่ย
อืม
เนี่ยอย่างที่เห็นทุกวันเนี่ยเนี่ย เทศบาลเขาทำ
อ่า
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยเขาทำซึ่งดีมาก
ครับ ต้องชื่นชม
ผมเคยเขียนเชียร์ในหนังสือพิมพ์มติชนหลายครั้งบอกเฮ้ยประเทศนี้ไอ้เมืองเมืองนี้ทำดีเมืองร้อยเอ็ดทำดีเหมือนเหมือนที่เมืองนครปฐมเขาทำพอกันทำดีรักษาไว้ดีทำได้ดีมากไอเดียที่ทางเทศบาลได้เขาว่า
อ่า
เขาคุยกับใครคนหนึ่งคนนั้นผมจดชื่อไว้ชื่ออะไรนะ อ่า อเนกศรีหามาตย์
อ๋อ
คนนี้เนี่ยคนร้อยเอ็ด
เออคนละเอียด
ก็เป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากรก็บอกว่าเขา
กรมศิลป์
เขาปรึกษาหารืออยู่กันกับเทศบาลนี่แหละ
อ่า
แล้วก็เพื่ออเนกเขาก็เชียร์ให้ทำอย่างนี้
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี
เป็นดีมากไอ้นี่มันไม่ได้ดีธรรมดาดีมากๆด้วยนะฮะ
ดีใช่ ดีมากเลย อืมครับ
ทำให้ สามารถรักษาน้ำไว้ได้
ใช่ร่มรื่นด้วย
แล้วร่มรื่นด้วยปลูกต้นมงต้นไม้ดีจริงๆไอ้เมืองรุ่นแรกเนี่ย ข้างในเนี่ยนะมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ มันไม่ใช่เมืองป้องกันข้าศึกนะ อย่าอย่าเข้าใจผิดอย่าคิดว่าการขุดคูน้ำคันดินทั้งหลายทั้งปวงแล้วเป็นการป้องกันข้าศึก
ว่าป้องกัน
ไอ้นั่นวิธีคิดแบบประวัติศาสตร์ยุโรป ไม่ใช่ เขาบอกขอบเขตศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ข้างในนั่นต้องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับการเพราะว่าคนไม่ได้อยู่ข้างในคนไม่ได้อยู่ในเมืองเมืองนี้ไม่ใช่ไว้สำหรับคนอยู่เขาให้ผีกับเทวดาอยู่
ใช่
เป็นที่ที่อยู่ของผีกับเทวดาเพราะฉะนั้นมีขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ เราจะพบว่าเมื่อมีการขยายเมืองเนี่ยต่อไปเนี่ย จะเริ่มมีขุนนางข้าราชการเข้ามาอยู่ในเขตเมืองแต่พื้นที่ตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่เหมือนเดิม
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ อืม เข้าใจว่าหลายหลายจังหวัดก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะเอออย่างนี้เลยอ่ะ
หลายเมืองโบราณจะเป็นลักษณะนี้มีแบบเดียวกันคล้ายๆอย่างนี้เพียงแต่ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนไปแค่นั้น
เออแพทเทิร์น เออใช่ มันเกิดจากทวารก่อน
ไม่ได้เกี่ยวกับการป้องกันข้าศึก
อืม
เพราะมึงป้องกันไม่ได้มันฆ่ามาได้ไม่ไม่มีปัญหาหรอกหัวใจของเขาหนึ่งขอบเขตศักดิ์สิทธิ์และสองชักน้ำไว้ใช้
อ่าอันนี้สำคัญ
พระเจ้าแผ่นดินใช้ในเมืองขุนนางใช้ในเมือง
อืม
บุคคลสำคัญชนชั้นนำเขาอยู่ในเมืองแค่นั้นเอง
อืม
ประชาชนอยู่ข้างนอกให้บ้านพลเมืองอยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ข้างในเมืองนะฮะมีคำถามว่า
ครับ
แล้วรู้จักชื่อเมืองก็บอกแล้วไม่รู้นะครับเป็นเขตศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
แล้วถามว่าคนสร้างเป็นใคร <laughs> คนสร้างก็เกณฑ์เกณฑ์ประชาชนมาช่วยกันสร้างดิ
อืม
มันต้องมีแรงงานมาก มันแสดงสะท้อนให้เห็นเขาควบคุมระบบเขามีระบบแล้ว นะฮะแต่ไม่ไม่ใช่การจ้างแรงงานเป็นการเกณฑ์แรงงาน
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง